อภิเษกสมรส
มาครับผม
อมหาโชคร้าย
มาครับ
มณีรัตนา
มาค่ะ
พิสมัย
มาค่ะ
ดาด้าเกฟแซ่หลี
มาค่ะ
อนาคิน
มาครับผม
เอวาดาลีดา
มาค่ะ
Sit down please
Thank you, teacher.
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมมาเพื่อเรียนให้ทราบว่าคุณหญิงท่านได้จากไปแล้ว
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรพ่อ ไม่เป็นไรพ่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะคุณ
คุณดาด้าครับคุณดาด้า คุณดาด้าครับเงียบด้วยครับเสียงดังทำไมครับอีบ้านนอก เชิญคุณทนายต่อได้เลยครับ
ตามที่คุณหญิงท่านได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้ ถ้าครอบครัวไหนแต่งงานก่อนก็จะได้มรดกไป เรื่องที่ผมมาแจ้งให้ทุกคนทราบมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์
Thank you, teacher. ลูกชายแกไม่มีวันได้สมบัติของคุณแม่ฉันหรอก
แล้วพี่คิดว่าพี่จะได้เหรอ
กูก็ไม่รู้ ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปค่ะ เด็กๆ ไปเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
นี่ลูก เราจะทำยังไงกับพวกมันดีล่ะ หนูว่านะหนูคิดออกแล้วค่ะแม่ หนูว่าอภิมหาโชคเนี่ยนั่งตรงนั้นอยู่คนเดียว หนูน่ะ มีน้ำหอม แล้วเนี่ยน้ำหอมมันเป็นกลิ่นอึแล้ว อีนางนั่นน่ะ มันจะเดินมาหาอภิมหาโชค หนูว่ามันต้องมีปัญหากันแน่นอนเลย ความคิดดีอันนี้เลิศค่ะแม่ซื้อ สมใหญ่ไหมนี่สิ
ครับคุณนาย
เอานี้ไปฉีดให้อภิมหาโชค
โอเคครับ
เอ้า
นานไหมคะ
ก็ ไม่นานครับประมาณ5 นาที
อ๋อ
กินอะไรมายัง
กินแล้วแล้วคุณมากินหรือยัง
กินมาแล้ว
คุณได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมอะ
กิน กินอะไรครับ
เหมือนมันมาจากตัวคุณหรือเปล่า นี่มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมฉันนะคะ
ผมไม่ คือผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมอะไรมาเลยนะครับ
นี่คุณ นี่มันคือใครอ่ะ
อันนี้มัน ใช่ใช่ผมเหรอ
ผู้หญิงสองคนนี้เขาคือใครอ่ะ มันมีคนส่งมาให้ฉันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ต้องได้แล้วสมบัติอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมรูปแค่นี้มันดูไม่ออกวะ
นี่แกมานั่งทำซากอะไรอยู่ตรงนี้ยะ
แล้วพวกแกจะมาแกล้งอะไรฉันอีกล่ะ
ฉันไม่ได้มาแกล้ง แต่ฉันแค่
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ฉันแค่จะมา ขอโทษแทน แม่กับพี่ฉันอะ แล้วก็อย่าเข้าใจผิดนะว่าฉันเกลียดเธออะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ฉัน ชอบเธอต่างหาก เมื่อคู่ฉันเท่หรือไม่
잊고 싶어 하루 종일 난 너와 그저 그렇게 I've been waiting for.
คุณเข้ามาทางไหนครับ
ประตูครับ เอาละครับทุกคน มาเข้าเรื่องกันครับ
Hi Big Mom come back แล้วจ้า ขอแนะนำคนนี้ที่รักคุณย่าเอง
Aloha, my name is Sansan Santini Destiny.
เออ
Where you from?
I'm from LA.
ลอสแอนเจลิสเหรอ
บ่แมน101
เอ้าคนอีสานดิ
แมนแต่ว่าภาษาไทยบ่ได้เว่าแต่ภาษาอีสาน
คนอีสานเหมือนกัน
แมน
Welcome welcome
Welcome ขอบคุณหลาย เออแนะนำ family you.
พิสมัย ดาด้าเกซ
Oh, so beautiful, but under you.
รี Yes อภิมหาโชคหลาย
Oh my god, love at first sight.
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมันเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
คุณย่าครับ
คุณวิสรุตรุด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 
ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
คุณย่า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  คุณย่าชอบกางเกงผมไหมครับ
ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดแร
ชอบมากเลยค่ะ คุณหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ง
ฉันตัดสินใจได้แล้ว
ในวันนี้เฮาเจอกัน
ฉันจะแต่งงานกับคุณวิสรุตและมรดกของฉันทั้งหมดฉันจะมอบให้คุณวิสรุตคนเดียว
ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา
แต่ผมไม่เอา มรดกนะครับแต่ผมเอาคุณย่าก็พอครับ
คนที่เฮาตามหาเป็นหยังพอ
ไปเราไปฮันนีมูนกันเถอะ
It's for real.
สนใจ
โอ้
โอ้
ให้ ของค่าอีกกี่พันปี
See you again ค่ะ
ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ